นะครับก็กิจกรรมเราก็จะประมาณนี้นะครับผม
ทำความเคารพผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ทั้งหมดแถวตรง เรียนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ตามที่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งได้อนุมัติให้ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งโดยกรมรักษาฝั่งที่หนึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบจัดกิจกรรมเกี่ยวข้าวและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันพ่อแห่งชาติโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่และตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งการดำเนินการที่ผ่านมาศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งได้จัดกิจกรรมหว่านข้าวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวได้หว่านข้าวหอมมะลิสายพันธุ์ หนึ่งศูนย์ห้า ลงไปในแปลงนาและถอนต้นกล้ามาดำลงนาข้าวเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตสำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นการเก็บเกี่ยวพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ได้ทำการหว่านจากการจัดกิจกรรมครั้งที่ผ่านมาและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน เก้าสิบเก้า ตัวซึ่งเป็นการน้อมนำแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้เป็นต้นแบบให้กำลังพลของหน่วยและครอบครัวตลอดจนประชาชนทั่วไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาตนเองให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ลำดับถัดไปกับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการ